สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง จัดประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างการรับรู้การดำเนินกิจกรรม องค์กรคุณธรรมร่วมกัน และร่วมลงนามในใบประกาศเจตนารมณ์เป็นองค์กรคุณธรรมของสำนักงาน และของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทย สนับสนุนให้บุคลากรให้มีคุณธรรม 4 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และร่วมลงนามในใบประกาศเจตจำนงสุจริตของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ รวมถึงประกาศของสำนักงานเรื่อง มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริต ประพฤติมิชอบ และนโยบายการให้และรับของขวัญหรือประโยชน์อื่นใด ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกคนร่วมกันกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ ประกอบด้วย 1. ลดการใช้งบประมาณที่ไม่จำเป็น 2. การตรงต่อเวลา 3. พฤติกรรมการให้บริการประชาชน 4. ความมีน้ำใจและเสียสละเพื่อส่วนรวม และ 5. ปรับปรุงสถานที่ทำงาน สำหรับความดีที่อยากทำประกอบด้วย 1. ประหยัดพลังงาน 2. ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 3. มีจิตบริการ 4. รู้จักการให้และช่วยเหลือสังคม และ 5. สืบสานประเพณี วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง จากเป้าหมายที่กำหนดตามประเด็นปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ตามที่ได้กำหนดไว้ เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติตนที่สะท้อนการมีคุณธรรม จริยธรรม ในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้น เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี มีวินัย และมีจิตสำนึก ตามหลักธรรมาภิบาล หลักคุณธรรม หลักจริยธรรม และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์กรมีวัฒนธรรมในการดำเนินงานที่มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีเทคโนโลยีที่ส่งเสริมการทำงาน สำนักงานมีสภาพแวดล้อมที่อำนวยความสะดวกต่อผู้มารับบริการ และได้บริการด้วยความรวดเร็ว รวมถึงการสืบสานประเพณี วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย ผลสำเร็จของงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ 100% จากผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายที่กำหนด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้นำผลการดำเนินงานเข้าที่ประชุมเจ้าหน้าที่เป็นประจำทุกเดือน เพื่อร่วมกันประเมินผลการดำเนินงาน และถอดบทเรียน ปรับปรุงพัฒนาทบทวน เพื่อให้การดำเนินงานมีผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้น และเป็นไปตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการที่กำหนดไว้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มีการยกย่องเชิดชู บุคคลที่ทำความดี จนเป็นแบบอย่าง เป็นประจำทุกเดือน โดยนำผลจากการประเมินความพึงพอใจของผู้มารับบริการ และได้มีการประชาสัมพันธ์ประกาศยกย่อง บุคคลดังกล่าว ผ่านเฟซบุ๊กของสำนักงาน และบอร์ดประชาสัมพันธ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มีผลสำเร็จของการดำเนินงาน ตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการที่กำหนดไว้เพิ่มมากขึ้น มีบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม บุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ในปัญหาที่อยากแก้ ด้วยการลดการใช้งบประมาณที่ไม่จำเป็น การตรงต่อเวลา ร่วมปรับปรุงสถานที่และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และความดีที่อยากทำ โดยร่วมกันประหยัดพลังงาน และใช้ทรัพยากรของราชการให้เกิดประโยชน์ ดำรงชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ มีจิตบริการ รู้จักการให้และช่วยเหลือสังคม และสืบสานประเพณี วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้มีการรวบรวมผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ โดยได้จัดทำเป็นรูปเล่มรายงาน และจัดทำสื่อในรูปแบบอินโฟกราฟิก ภาพข่าวประชาสัมพันธ์ และวิดีโอ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้มีการเผยแพร่ผลสำเร็จ การดำเนินกิจกรรมไว้ภายในสำนักงาน โดยติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ และผ่านช่องทางสื่อต่างๆ อาทิ Facebook สำนักงาน YouTube Line Official รวมถึงการบรรยายให้ความรู้กับเครือข่าย นายจ้าง ลูกจ้าง และแรงงานนอกระบบ